สวัสดีครับ สวัสดีพี่มัดด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับผมนะครับเซลนุปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการปล่อยรถนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นปล่อย D-Max นะครับตัวนี้นะครับ เห็นวันเดียวก็จองเลยครับ เข้ามาดูรถก็จองเลยวันเดียวอนุมัติจัดไฟแนนซ์นะครับ อันนี้คือจัดไฟแนนซ์ภายในวันเดียวนะครับ อีกวันหนึ่งอนุมัติเลย แต่พี่มัดเพิ่งได้เลิกรับรถวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำการสอบถามพี่มัดกันหน่อยนะครับพี่มัดรู้จักร้านเรามาจากช่องทางไหนครับ
รู้จักพอดีแฟนเขาดูในเพจมาค่ะก็รู้จักในเพจแล้วก็ส่งลิงก์มาให้เราเข้ามาดูเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยโอเคนะเพจแล้วติดต่อเขาก็เลยให้เบอร์มาเบอร์
ครับ ครับ
ของคุณนุมาก็เลยโทรสอบถามแล้วก็คือด้วยจากเมื่อกี้ที่คุยกับคุณนุอะค่ะก็คือการบริการที่เนี่ยคือเราไม่เคยเจอแบบว่าบริการดีขนาดนี้ตามลูกค้าแล้วก็คือเขาดันทุกเคส
ครับพี่
แล้วคือปัญหาที่ติดบางทีเนี่ยเขาก็ช่วยก็เลยตัดสินใจแค่อาทิตย์เดียวตัดสินใจซื้อเลย
ครับขอบคุณครับแล้วก็พี่มัดดูรูปรูปเราจากในเพจร้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอรถสภาพจริงเป็นไงบ้างครับ
คือเอาตรงๆว่าไม่คิดว่าเต็นท์อ่ะจะมีรถที่แบบอุ้ย ใหม่ขนาดนี้คือเข้ามาแล้วแบบอุ้ยคือรถเขาเขาเลี่ยมทุกคันอะสะอาดทุกคันนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้อีกคันหนึ่งก็คือจะมาออกที่นี่อ่ะคือคิดถึงที่แรกเลยค่ะ
ครับ ได้ครับยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ตรงอาสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอให้เจ้ารถคันนี้นะครับนำความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมาให้กับครอบครัวพี่มัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มัดนะครับที่ไว้ใจร้านเราปฏิพัทธ์ออโต้ให้เราช่วยดูแลนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ